ผู้ติดเชื้อจริงๆมีจำนวนมากกว่าที่ทางการรายงานให้ประชาชนทราบค่ะ เพราะทราบดีว่าตัวเลขที่รายงานนั้นมาจากทางโรงพยาบาลที่รับตรวจเชื้อให้กับผู้ที่ติดต่อเข้ามา แต่ในสภาพความจริงแล้วนั้น ตัวเลขของผู้ติดเชื้อนั้นที่ตรวจเองด้วย ATK และไม่ได้รายงานต่อทางการยังมีอีกเป็นจำนวนมาก คาดการณ์ว่ามีปริมาณคูณ 3 จากตัวเลขจริงค่ะ นั่นหมายถึงว่า เปอร์เซ็นต์ร้อยละของผู้ที่จะติดเชื้อ รวมถึงมีอาการรุนแรงโดยที่ไม่ได้รับการบริการจากภาครัฐ จะมีเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวด้วยฉะนั้นแล้วคือความกังวลใจจากทางพรรคเพื่อไทยที่จะต้องให้ทางรัฐได้จัดการเตรียมการให้ดีที่สุด อย่าให้เกิดการซ้ำรอยที่เราจะเห็นภาพมีผู้ป่วยติดเชื้อ ตาย ทั้งทางบ้านและในโรงพยาบาลเป็นจำนวนมากค่ะ ในวันนี้นะคะเราเอง ทราบว่าหลังสถานการณ์เทศกาลสงกรานต์ค่ะ มีตัวเลขผู้ติดเชื้อ และมีผู้เสียชีวิตจากโควิดเกิน 100 คนต่อวัน ติดต่อกันมาเป็นเวลากว่า 10 วันแล้ว นับตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน พศ 2565 ค่ะ ตัวเลขผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาล มีผู้ป่วยปอดบวม และผู้ป่วยหนักเพิ่มมากขึ้น ขณะที่หลายจังหวัดยังมีอัตราการฉีดวัคซีนเข็ม 3 น้อยมาก และรวมกันแล้วมีเพียงกว่า 20 ล้านคนเท่านั้น ซึ่งถือว่าไม่ถึง 60 และ 70% ตามที่เราจะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ จึงจะต้องเร่งฉีดวัคซีนเข็ม 3 และเข็ม 4 ให้มากที่สุด แต่การเร่งฉีดนั้นก็จะต้องให้ความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนนะคะ ไม่ใช่นึกอยากจะไปฉีดเขา แล้วก็ต้องบังคับกันด้วยความไม่เต็มใจก็ไม่ใช่ แต่จะต้องให้ความรู้กับประชาชนว่าการฉีดวัคซีนนั้น มีความสำคัญอย่างไร สามารถป้องกันความรุนแรงของเชื้อโอไมครอนได้ดีแค่ไหน และหากเกิดเหตุสิ่งที่ไม่คาดฝันแล้ว พวกเขาจะได้รับการดูแลอย่างไรบ้าง สิ่งนี้คือสิ่งที่ภาครัฐควรต้องการทำค่ะ เพราะการฉีดวัคซีนนั้นจะช่วยลดความรุนแรงของเชื้อไวรัสได้ ยังไม่มีรายงานฉบับไหนรายงานอย่างมาชัดเจนนะคะ ว่าโอมิครอนนั้นเชื้อเบากว่าชนิดอื่น เพียงแต่ว่าที่ไม่ลงปอดหรือมีอาการไม่รุนแรงนั้นเกิดขึ้นเพราะมีการฉีดวัคซีน มีการได้รับภูมิคุ้มกันก่อนหน้านี้แล้ว และจากการสอบถามพี่น้องประชาชนนะคะ ในช่วงที่เราได้ลงไปพบปะและฟังปัญหา พี่น้องประชาชนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่า หลัง 2 ปีที่มีการแพร่ระบาดนะคะ เกิดขึ้น แต่รัฐบาลยังปล่อยปละให้ประชาชนช่วยเหลือตนเองมาโดยตลอดตั้งแต่การระบาดระลอกแรก จนกลายเป็นต้นเหตุที่อาจจะก่อให้เกิดสังคมอนาถา คนหาเช้ากินค่ำอาชีพอิสระตกงานขาดรายได้และเข้าไม่ถึงระบบการรักษาได้ทันทีแล้วก็ในขณะนี้นะคะโรงพยาบาลหลายแห่งของรัฐยังมีการจำกัดจำนวนผู้ที่จะสามารถเข้ารับการตรวจหาเชื้อต่อวันอีกทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงการรักษาล่าช้าและทำให้เกิดเสียชีวิตก่อนเวลาอันสมควรค่ะ พี่น้องประชาชนคะที่ฉันต้องเรียนอย่างนี้นะคะแม้ว่าทางภาครัฐจะพยายามที่จะบอกกับประชาชนว่าเชื้อตัวนี้ไม่รุนแรงถ้าเป็นแล้วสามารถรักษาได้ตามอาการตามปกติดิฉันไม่ปฏิเสธค่ะเพราะที่ผ่านมาก็มีพี่น้องประชาชนมาเล่าให้ดิฉันฟังว่าถ้าเป็นแล้วหากร่างกายแข็งแรงดีได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นหรือตามที่ควรจะเป็นแล้วนั้นก็สามารถรับประทานยารักษาตนเองได้หายได้ภายใน 3-5 วัน แต่ต้องไม่ควรที่จะละเลยในประเด็นที่ว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนและสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวพวกเขาจะทำอย่างไรถ้าหากว่ารัฐนั้นไม่สามารถให้การรักษาได้ทันท่วงทีหรือปล่อยเวลาไปจนโรคเกิดความรุนแรงมากขึ้นมีการลงปอดลงตามอวัยวะต่างๆนั้นอาจจะนำมาซึ่งการเสียชีวิตได้ และถึงแม้ไม่เสียชีวิตค่ะ ผลข้างเคียงที่เกิดจากการติดโควิดก็รุนแรงไม่แพ้กันนะคะที่เราเรียกกันว่าภาวะรองโควิด เพราะว่าหลายๆท่านบอกเลยว่า ร่างกายจะไม่สมบูรณ์เช่นเดิม ขนาดว่านักกีฬาที่มีการออกกำลังกายหรือว่ามีร่างกายที่สมบูรณ์นั้นพอได้รับเชื้อโควิดไป และรักษาจนหายแต่หลังจากที่ มีการติดเชื้อแล้ว แม้จะไม่พบเป็น2ขีดแต่ การสมรรถภาพในการดำเนินชีวิตก็ลดน้อยต่ำลงด้วยเพราะว่ามันมีผลกระทบจริงๆค่ะแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินชีวิตต่างๆนะคะก็จะเกิดความยากลำบากตามมาฉะนั้นแล้วไม่ติดดีที่สุดนะคะรัฐควรที่จะบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าหากเราสามารถป้องกันได้ไม่ให้ติดเชื้อจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะสำหรับการที่เราจะมีร่างกายที่ สมบูรณ์แข็งแรงในอนาคตด้วย ลำดับต่อไปนะคะส่วนกรณีที่รัฐบาลมีแนวคิดจะปรับโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่นนั้นดิฉันต้องเรียนว่าสบคนะคะควรที่จะประเมินสถานการณ์การระบาดของโรคและถามความพร้อมของท้องถิ่นเสียก่อน รวมทั้งสัดส่วนการรับวัคซีนเข็ม3ที่ต้องเกิน 50% ของประชากรที่เพื่อที่จะได้รับภูมิคุ้มกันหมู่ เพราะในขณะนี้ค่ะบางจังหวัดที่เคยประกาศว่าจะให้โควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นนั้นก่อนหน้านี้ ก็ได้ทราบว่า รัฐ ท้องถิ่นของจังหวัดนั้นๆขาดความพร้อมนะคะอันนี้คือขาดการทำงานร่วมกันระหว่างรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นหรือในพื้นที่นั้นๆที่ควรจะต้องปรึกษาหารือกัน ดิฉันยังบอกว่าด้วยความเข้าใจผิดนะคะที่ว่าโรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้วและเหมือนโรคหวัดธรรมดาซึ่งเกิดมาจากการสื่อสารของรัฐที่ไม่เป็นเอกภาพมีความบกพร่องและไม่มีความแน่นอนของข้อมูลหากรัฐบาลไม่มีข้อมูลเพียงพอก็ขอให้ศึกษากรณีตัวอย่างนะคะจากประเทศต่างๆที่ปล่อยให้ประชาชนไม่ป้องกันตนเองไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่สาธารณะหลังจากนั้นก็ทำให้เกิดการติดเชื้อระบาดรุนแรงในหลายๆประเทศ มีตัวอย่างให้ดูค่ะรัฐบาลต้องเห็นและรัฐบาลจะต้องพึงระลึกเสมอว่า ไทยเองนั้นไม่มีความพร้อมในเรื่องของการรับผู้ป่วยเป็นจำนวนมากฉะนั้นการจะประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแต่ต้องแลกมาด้วยอัตราการเสียชีวิตที่พุ่งสูงขึ้นจึงขอให้รัฐบาลคิดให้ลึกนะคะให้จนตกผลึกจึงจะประกาศใช้มาตรการใดๆเพราะผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะนั่นก็คือการเจ็บป่วยล้มตายของพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยยังสนับสนุนให้ปรับมาตรการการเปิดประเทศที่เหมาะสม สะดวกไม่เป็นภาระต่อประชาชนและชาวต่างประเทศเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและการลงทุนใหม่ๆเศรษฐกิจไทยจึงจะเดินหน้าต่อไปได้ โควิดระลอกนี้นะคะคนติดเชื้อกันมากขึ้นเสียชีวิตมากขึ้นรัฐบาลอย่าบริหารจัดการเหมือนคนที่เคยชินกับโรคพลเอกประยุทธ์ก็อย่าทำตัวเลื่อนลอยอยู่เหนือปัญหาโฟกัสผิดจุดการระบาดของโควิดยังอยู่คนยากคนจนยังลำบากอีกมาก และรอคอยการช่วยเหลือจากรัฐบาลอยู่ในขณะนี้ค่ะ นี่คือการแถลงข่าวจากทางพรรคเพื่อไทยนะคะที่เรามองในเรื่องของการบริการทางด้านสาธารณสุขในช่วงที่โควิดยังระบาดอยู่ในปัจจุบันและการส่งเสริมให้กระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยและสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างประเทศได้ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆที่ไม่คาดฝันแล้วหรือมีการติดเชื้อเป็นจำนวนมากขึ้นแล้วนั้นรัฐสามารถที่จะมีบริการได้อย่างทันท่วงทีไม่รอให้เกิดการระบาดจนยากแก่การควบคุมหรือผู้ที่ติดเชื้อแล้วติดเชื้อเป็นเวลานานและไม่ได้รับการรักษาจนนำมาซึ่งการเสียชีวิตค่ะ ส่งเสียงไปถึงรัฐบาลดังๆให้ได้ยินนะคะ ประชาชนยังไม่ได้รับฟังหรือยังไม่ได้รับมาตรการที่ชัดเจนใดๆทุกวันนี้ก็ยังมีพี่น้องประชาชนโทรติดต่อหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่โทรมาทางพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเมื่อเขาเกิดปัญหา ก็จึงอยากถามว่ารัฐอยู่ที่ไหนทำไมรัฐไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนได้